ก็กราบสวัสดีชาวซาก้าทุกคนนะครับอยู่ผมแล้วครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมในส่วนของ Valor Pass นะครับซีซั่นที่ 46 นะ ก็ซื้อล่วงหน้ารับกรอบโปรไฟล์และใช้ skin ก่อนใครนะครับ ที่ดูในภาพตรงนี้ในส่วน skin ก็จะมีเห็นในส่วนของเตี้ยขาสั้นร้อนเองนะ <laughs> ถึงแม้ลูกสาวเราจะมีชุดน่ารักเราก็ยังจะล้อมันทุกครั้งนะครับ ส่วนน้อง Teeri ก็ชุดใหม่ก็ค่อนข้างน่ารักนะครับ ส่วนหลังสุดก็จะเป็นในส่วนของ skin ลูกเนาะ เผื่อใครสนใจจะ pre-register ได้ในส่วนของกรอบโปรไฟล์ล่วงหน้านะครับ แล้วก็ชิ้นส่วน skin นะครับ Quarry ใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ผิดก็เป็นในส่วนของ Teeri Icecream Quarry ที่แปลมันอ่านว่าเหมืองนะไออันเนี้ยที่มันแปลว่าเหมืองอะกะรู้ Go Rush ไอ skin ลูกนี่น่าจะได้รีวิวเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้คงน่าจะได้รีวิวในส่วนของนี่ก่อนหรือเปล่า Teeri หรือเปล่านะ ผมน่าจะได้รีวิวแหละวันนี้แหละ ก็ 5 วันก่อนเริ่มซีซั่นใหม่ครับ สุดท้ายซื้อคัมภีร์ล่วงหน้าเลย ส่วนตัวมองว่าการซื้อคัมภีร์ล่วงหน้า หรือการซื้อ Valor Pass เนี่ยเขาจะไปเก็บในส่วนของคัมภีร์เมื่อก่อนจะเป็นคัมภีร์สีเขียวกันเนาะ อันนี้อธิบายให้ฟังนะครับ ปัจจุบันก็เป็นในส่วนของคัมภีร์สีแดงกันแล้ว ก็ค่อนข้างดีกันทีเดียวเชียวล่ะ ก็สำหรับรับค่าผลงานพิเศษ 30ด้วยนะครับ โบนัสสำหรับการซื้อต่อเนื่องจะสามารถรับได้เมื่อเริ่มซีซั่นใหม่นะครับ สามารถตรวจสอบเพิ่มเติมได้ที่หน้า Valor Pass นะ สามารถตรวจสอบได้นะครับ ใครสงสัยรายละเอียดเนาะ ก็จัดไปครับ 549 คูปองนะสำหรับ ก็ซีซั่นที่แล้วเราก็ซื้อไว้นะครับ ซีซั่นนี้เราก็ซื้อเนาะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ ในส่วนของกล่อง skin ความมืดมิดนะ ตั้งแต่วันที่ 27 ก็ตั้งแต่วันนี้แหละ ถึงวันที่ 2 มิถุนายน ก็เผื่อใครสนใจอยากจ่ายใส่ได้ แพ็กตาลเชิญ สุดคุ้ม 199 เลือก skin และเอฟเฟกต์วาร์ปสุดอลังการนะครับ ส่วนตัวเชียร์ท่าวาร์ปเชียร์ท่าไหนรู้ไหม จะเป็นในส่วนของขวาสุดที่มันอยู่หน้าลิสเนี่ย ท่าวาร์ปเนี่ยกับ หน้าโลริออนเนี่ยครับสองท่าวาร์ปนี้ค่อนข้างสวย เดี๋ยวผมหาโอกาสเติมก่อนใจเย็นๆใจร่มๆ ช่วงนี้อยู่ในช่วง save เงินนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกดเปิดหรือเปล่า ก็นี่นะครับก็มีบอกส่วนประกอบนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เดี๋ยวก็โปรไฟล์เราใส่ให้ดู
Wait! Let's see. Hey, it's my turn.
It's your turn. It's my turn. Ice cream Quarry น่ารักมาก แล้วก็ skin ลุก Go Rush เฮ้ and that's and do it.
ผมชอบเสียงพากย์มากเลย แล้วก็ชิ้นส่วน skin ของ Teeri นะค่อนข้างสวยนะ
Let me take a look. <laughs> Don't worry.
The worry น้องน่ารักมาก แล้วก็บัตรเช่าในส่วนของอีเตียหรือลูกสาวเรานั่นเองนะครับ จริงๆ ลูกรักประจำช่องเรานะครับ <laughs> น้องอลิสนะ นี่นะครับ จะเป็นในส่วนของ เอลิสอลิสนะ Icecream Quarry 7 วันเนาะ เดี๋ยวเราจะได้รีวิว skin นี้นะครับ แต่เราจะไปรีวิวในส่วนของ Icecream Quarry ของ Teeri ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่า Let's go.
สู่ ROV
กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับ เป็นในส่วน skin ที่มีชื่อว่านะครับ Ice Cream Quarry ก็เหมือง นี่ดูท่านหนึ่งกัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
รักมาก ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของอลิสนะครับ อลิส skin อันนี้นะ skin leader นะ เป็น lead
How do I know you're in a bad mood?
นอนเป็น lead
That's a secret.
แพงนะครับ Miracle นะ skin นั้นนะ ค่อนข้างแพงนะครับ โหดมาก ผมไม่กล้าซื้อเลย ต้องใจรักจริงๆผมขอเก็บ skin อื่นแล้วกันนะ ผมเก็บทุก skin เลยเนาะยกเว้น skin นั้นอะจริงๆ ของอลิส skin เดียว
My task this time is... Hey, what color is that?
แล้วเก็บท่า2ไว้ก่อนก็ได้ครับ เราไม่เห็นเอลสูเอลสูอยู่นู่นครับซูมอยู่เนาะ ให้เขายิงครับ
Sabi! Hurry up!
ยังไงเขาก็ต้องเก็บเลือดครับ ส่วนเราก็โดนยิง เดี๋ยวจะเชื่อจริงๆ ป่าฝั่งตรงข้ามอยู่ดีๆก็เป็นโตโร่เฉยเลยผมงงมากเลยตอนนี้คืออะไรเนี่ย เกม อารูอินน่าจะเข้มอยู่นะทำไปเล่น
I promise not to share it with anyone else.
นี่ผมเดา โตโร่ที่ไม่มี flicker กับ execute น่ะก็ไม่ใช่โตโร่หรอกนะจำไว้
The best intelligence agent is on it! Wait for me, secrets! Get ready!
สวย ป่าเราเก็บไอ้นี่ได้อยู่นะครับ ของเราเปลือก
You can't hide anymore!
บ้านช่องไม่กลับบ้านช่องไม่กลับ ไม่กลับเหรอฮะสวัสดีครับ double kill
Double kill. An ally has
เจ๊ไปไหนที่อยู่นู่นที่อยู่กลาง ตอนนี้เรามีในส่วนของซาต้านะครับ ฝั่งเรามี double คาวด้วยนะค่อนข้างโหดเลย
See more
โอ้ยคันเดอร์ now ก็เป็น carry โตโร่มันฟาร์มจริงนะ ผมไม่ได้พูดเล่นนะทุกคนมันออกไอ้นั่นจริงๆไม่ได้พูดเล่น อันติเราก็ถือว่าโอเคอยู่นะไม่แย่เท่าไหร่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
This is a great story. Can I stick around a little longer? Leave your secrets behind!
สีสวยนะครับ ได้อยู่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายปะนะ ติเด้ง ตาย
Enemy has been defeated.
โอ้แหลกอยู่นะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เล่น ยิงครับ โซโล่ โซโล่จ่าย โซโล่จ่าย โซโล่จ่ายอ้าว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 
Ultimate. Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเจ๊ระวังเจ๊ระวัง
An ally has been defeated.
นี่
In the name of the light!
In the name on the light
An ally has been defeated.
นี่ ท่าวาร์ปของอลิสนะครับ skin นี้เป็น skin Miracle นะ ผมมารีวิว skin ใครวะเนี่ย ผมต้องรีวิว skin ตัวเองเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของ เราถูกโจมตี
I know everything. You can't hide any longer! The best intelligence agent is on it!
เตี้ย ไม่น่ารัก
Wait for me, secrets!
นี่ โอ้ยไม่ว่าฉันหน่อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราเกิดมากนะครับตานี้เราก็หาเรื่องบวกได้นะผมว่าเราได้นก2รอบแล้ว
Gradually increasing tempo!
เขาลงมาแกงล่างนะ
ถอย
นี่ถอยมา
Ally has been defeated.
เยอะมาก
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ผมโดน
super creep กำลังถูกส่งออกไป skill ultimate ยังไม่พร้อม
ใครก็ได้
An enemy has been
รวมตัว
ใครก็ได้ช่วยด้วยอดูอินเขา
defeated.
ulti แป๊บเดียวนะครับ12วิก็ cooldown เสร็จแล้วเนาะ
A different color.
เรามี นาดูอินนะครับ
What kind of story will it be?
เขาเล่นตรงนี้เลยเหรอ
รวมตัว
Get ready, jolly!
ใจร้ายจัง ใจร้ายมาก น่าจะ flicker ป่ะเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจนะ
Ceremony fanfare!
จะตายเลือดเหลือ1ครับ1ขีดน่าประมาณสัก200-300ป่ะเลือดเขา ถ้าไม่พลาดก็ น่าจะพอเหตุได้อยู่ บ้างเล็กน้อยปานกลาง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เยี่ยมมาเร็ว
Get ready.
skill ultimate ยัง
Your team has destroyed a tower.
ไม่พร้อม
โอ้ยจะตายผมไม่ตาย อุ้ยผมจะตายจริง
An enemy has been defeated.
อุ้ยเกือบตาย ไปแล้ว เฮ้ยแม่นะ
An enemy has been defeated.
เกิน มาทำไมกัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย เอะเอะ <laughs> รวมได้ไหมอ่ะ
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ผมไม่อยาก โดน shutdown เลย
Your tower has been destroyed.
Like you're in a bad mood? That's a secret. Gradually increasing tempo.
เขาอะไรกลางอ่ะเขาเอาไอ้นั่นกลางแน่เลย เสียดายมาก
Yes, and then?
An enemy has been defeated.
สตาร์
Double kill.
ผมน่าจะฟรีไอ้นี่นะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ดีมาก
แค่ผมเห็นไอ้นั่นอะแล้วทำไมมันหายไปไหนไม่รู้ งงมากอ๋ออยู่นี่ งง
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวมาเราเก็บได้นะครับค่อนข้างดีนะ
Has destroyed a tower.
ผมจะบอกว่านี่คือเทคแรกแบบจริงจัง หลังจากที่เราลงไปในนรกมาอีกหลายต่อหลายครั้ง ตอนนี้ 43 ดาวแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ลงแรงเช่นเคย เพราะว่ากลัวทุกคน
ยังไม่เกิด
จะ ไอ้นี่กันเลย แรงมากนะตอนนี้คือของเราเกิดมากนะครับก็ออกทารอนได้นะเอามาฆ่าโตโร่นะครับ
Ultimate ยังไม่พร้อม
โล่อลิสนี่ค่อนข้างดีนะครับ
Team has destroyed a tower.
อลิสเนี่ยข้อดีมันจะดีตรงไหนรู้ปะถ้าเล่นกับเพื่อนอะโหดมาก แล้วมันเล่นคนเดียวกากมาก ตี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 
Skill ultimate
ตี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 
ยังไม่พร้อม
Leave your secrets behind!
Leave your secret
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
behind ไหนจ๊ะจะฟิกเกอร์ผักเหรอจ๊ะสุดสวย หญิงสาวผู้โซทรงองค์เอวใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟ โหดมาก ตีบ้าน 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 ตี บ้าน
Your team has destroyed a tower.
ตาย
Onslaught.
ผมน่าจะโดน โอ้ยแหลกแหลกมากตอนนี้
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
You can't hide
แอนดูโอ้โหนิดเดียว ตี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  ตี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 
ถอย
ตีตี อะไรจ๊ะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ระวัง dark ให้ที
ระวัง Dark Slayer ให้ที
frame rate ร่วง เราออกทาออสก่อนก็ได้นะครับเอามา
buff แดงเรายังไม่เกิด
เจาะเกาะ 20 เปอร์
Ready?
20 เปอร์นะครับ
Tell me! I promise not to share it with. Leave your secrets behind!
รวมตัวแดงเรายังไม่เกิด
พยายามดู map นะครับผมน่าจะโดนหรือเปล่า
Hurry up!
แล้วถ้าเขาอยู่มุมนี้ก็โดนนะผมพยายามดูอยู่นะครับ
รวมตัว ระวังพุ่มไม้ด้วยรวมตัว
เขาไฟกันเหรอ
Shut down.
ไม่น่าไฟเลยจะได้ เขาหน้าเอา dark ให้ผมจะได้
skill ultimate ยังไม่พร้อม
I think I can see more colors now.
ปล่อยล่างนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ล่างไม่มีใครเคลียร์นะ รอแอบไปเคลียร์นิดนึงเฮ้ยเฮ้ย
Ready?
เฮ้ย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  ตีตีนี่ตีตีตี combo อีเตียลิส โอ้ย ping อะไรก็ไม่รู้ เน็ตทู
โจมตี เอลสุ
เรามีในส่วนของเรียวม้าครับเขาค้ำไฟให้เราได้นานอยู่นะเราก็ยิงให้เขานะครับ อย่าเห็นแก่ตัวนะไม่ดีนะครับ ตีไป
Ultimate.
ตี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 
Dominating.
You can't hide anything from me.
You can buy everything for me.
Hurry up!
Sorry.
รวมตัว เตรียมบวก
Hurry up. ได้แล้วของดี ของดีของเราในทีรีตานี้ก็คือ ที่เรียกว่า ธนูตีไกล
Your team has destroyed a tower.
Percussion music parade!
ตีบ้านคุณจิกตีบ้าน สำหรับ frame rate ตก
Your team has destroyed a tower.
30 frame rate
Leave your secrets behind!
มาดูอินทำไม โอ้ยสวยนะ
Legendary!
โลมา อีก
An ally has been defeated.
ตี ตีตีตี
Ally has been defeated.
ตีตีต่อ ตีตลอดตีตลอดไป ไปแล้วครับใครจะอยู่ก็อยู่ไก่ปู ผมรู้สึกว่ามันหน่วงดิ ในคลิปไม่รู้จะเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปเช็คอีกทีนะครับ
Holy Dragon has been defeated.
Colors now. Get ready,
frame rate มันร่วงเศร้าเหลือเกิน งั้นเวลาเล่น carry หรือเล่น Teeri หรือเล่นตัวอื่นๆ frame rate ร่วงก็ไม่สนุกนะ ไม่ว่าตัวไหนก็ไม่สนุก แบบเรา
You
170นะครับ
are sentient too!
จะไปล้อสโมสรใครหรือเปล่าเนี่ย หยอก ผมไม่ดูบอลนะผมดูบอลไม่เป็นนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ่อนมากเลย โหเกิน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไร เกินครับ
An enemy has been defeated. Double kill. Triple kill.
โคตรคิว
An enemy has been defeated.
เอา แย่งเหรอ เอา
Ready?
ซาลี น่าจะจบเกมไปที่สวยงามสำหรับเกมที่ หนักหน่วงนี้นะ
Your team has destroyed a tower.
เราได้ถึงขั้นที่เราได้นี่ก็โอเคแล้วนะ ไอเทมใหม่กับ
Leave your secrets behind!
ก็ส่วนตัวมองว่า effect skill ค่อนข้างทำมาสวยนะครับแต่ มันกระตุกตอนผมอัดอะเซ็ง frame rate ร่วงเลย เน็ต ping ช่วงหนึ่งด้วยโอ้โห สุดๆจริงๆ แต่ส่วนตัวมองว่าดีนะมองว่าดีค่อนข้างโอเคเลย ค่อนข้างโอเค ก็เผื่อใครสนใจก็จับจ่ายใช้สอยได้นะครับ สำหรับ skin ของไอ้เต้า ตัวน้อยของเรานั่นเองนะครับ ก็เป็นในตอนนี้ <laughs> เอพีเซแก่
Wait!
เฮามารู้นะครับ ก็นานๆทีจะได้ M นะ
Your mind.
Hey
Hey, it's beautiful.
it's beautiful เราก็ไม่ค่อยอยากจะเอาจริงสักเท่าไหร่ นี่นะครับ จะเป็นในส่วน skin ของมิราเคิลนะอลิส skin นี้นะครับ ส่วนตัวมองว่า skin นี้สวยมากนะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ นี่ผมกดมาคนเดียวนะ ก็กรอบโปรไฟล์ผมเพิ่งเปลี่ยนนะครับค่อนข้างสวยนะ ส่วนตัวมองว่าค่อนข้างดีแต่ ไม่สุดเท่าไหร่มีคนแอบมาส่องเราด้วย ก็เป็นตาแรกจริง ผมไม่ได้พูดเล่น ผมไปนั่งเล่นชาร์ลอตมาผมชนะด้วย ใน rank ดีอยู่นะครับ ดีอยู่ก็ประมาณนี้กันผมไปนั่งเล่นเลย นี่ตาแรกนะ ตาแรกจริงๆนะครับ
Wait! Let me take a look. <laughs> Don't worry.
<laughs> Don't worry ก็เป็นในส่วน skin ที่มีชื่อว่านี่นะครับ Icecream Quarry ก็ส่วนตัวมองว่าค่อนข้างน่ารักและสวยมากๆ เปรียบเทียบกับ skin เรือเนี่ย กับ skin ไอ้นั่นอะ ก็ skin rainbow กับ skin เรือก็ สอง skin นั้นจะจืดกว่า skin นี้นะครับ แต่ skin นี้ก็จะดูดีนิดนึง ดูดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนตัว คนอื่นจะให้กี่คะแนน ผมให้ประมาณสัก ไม่ตอนแรกคาดหวังอยู่ แต่ ได้เล่นจริงก็ไม่ผิดหวังมากประมาณสัก 9.2 แล้วกัน 8 8.8.9 ประมาณ 8.9 9.2 อ่ะคร่าวๆมานี้นะ ส่วนชุดสี แนะนำ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ เพราะถ้าใส่แล้วสีจะนวลตาแล้วก็ค่อนข้างน่ารักไปอีกนะ ส่วนตัวมองว่าผมอาจจะพลาดตรงที่ว่าไม่ได้ใส่ชุดสี แต่ก็อยากให้รู้ว่าโมเดลแบบไม่ใส่ชุดสีหรือ skin ที่แบบไม่ใส่ชุดสีมันจะเป็นยังไงครับ รูปแบบมันจะออกมาประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวประมาณนี้นะ ก็ในเลเวลที่ 20 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะบัตรเช่ามันจะต้องส่วนใหญ่มันจะเป็นในส่วนของเลเวล 60 นะครับ ก็ชอบกดไลค์ด้วยใช่กดแชร์ กด Subscribe จะเป็นแรงใจคนทำคลิปมากครับ ส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน จะไปรูป splash art ของนางนะ ส่วนใหญ่ผมชอบพูด splash art นะ จริงๆมัน <laughs> ไป นอน ดูต้นขานอน น่ารัก นอน